สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับสาวเล็กอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เพียจ้าพี่น้อง ตำส้มตำจ้าพี่น้อง โรยด้วย ผักกระถินจ้า ขนมจีนเหนียวนุ่มคือเก่า บักแตงจ้าพี่น้อง ลูกชิ้น แล้วก็สิมีปูนำด้วยจ้าพี่น้องเพีย ปูสองตัวจ้าพี่น้องสาวเล็กซื้อมาแล้วก็ต้มเองจ้ะ <laughs> โอ้นลืมก้านทูนจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องมาหานา แซ่บๆนำสาวเล็กเลยจ้ะมาจ้ะพี่น้อง เผ็ดจ้ะพี่น้อง หอมห่วยๆเลยพี่น้องเตะจมูกเจ้าของ <laughs> ไปพี่น้องขนมจีนเนี่ยหนุ่มคือเก่าจ้ามาจ้ะพี่น้องอืมยุ้มก่อนบัดนี้ เอาน้ำมาเลยจ้ะพี่น้องหิว อืม สาวเล็กไปเก็บผักกระถินข้างทางมาเลยจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม กระถินหลายหลายพี่น้องจ้ะ ปูจ้ะพี่น้อง เนื้อเต็มเลย อืม หวานหวานจ้ะพี่น้องปูอ่ะ มันสดเนาะจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง ปูกินกับส้มตำนะจ๊ะ ปูม้านึ่ง เนื้อมันจะพี่น้อง อืม เนื้อมันหลายพี่น้องดูดออก อืม อืม ห่อนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ อบเอาคือเก่า เมื่อคืนนี้ฝนตกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ขามันจะพี่น้องเนื้อหลายหลาย อืม มันหวานพี่น้องมันสดเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง
No. That's it. Cupcakes for the umpire. He likes cupcakes, and if anybody's not doing the right thing, he's in jail. Well, I'm not umpiring the person that says no. That's in. That's out.
แซ่บพี่น้อง เหนียวนุ่มจ้ะขนมเส้น
And you include both.
ผักกระเทียมพี่น้อง
Have umpires.
หลายหลาย
You have umpires in tennis matches,
เขาปลูกไว้นะจ๊ะ
umpires in football matches. You've got to follow the rules. You've got to, you've got to work to their rules. Otherwise,
ข้างทาง
you're out. Look. Look at this.
น้องโซน้องโซเฟียเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วจ้ะเพิ่นก็เลยลงไปเล่นกับปู่ทวดจ้ะพี่น้อง
Just like Maybe you
มีแต่เนื้อมันจะพี่น้อง
Tokyo Comics is about the time to get fish in the market. Go in Tokyo, go in. Ah, she's had a crack shop. You have another one. Another bloody crackhead. Okay, okay.
อืม
Ready to get out. Everybody out, line up, line up. Oh, oh, I thought it went in.
เนื้อหลายหลายพี่น้อง ปูตัวน้อยนึงเนื้อหลาย เดี๋ยว
You know what?
เดี๋ยว
And
อืม แซ่บแห้งพี่น้อง แซ่บใบกระถินนะจ๊ะ บ่แม่นใบกระถินพี่น้องเม็ดกระถิน เออเจ้าเล็กเก็บมาแต่อัน เม็ดแก่ๆนะจ๊ะ หลายโพด สาวเล็กเห็น อัน เขาลง ขายพี่น้อง เม็ดกระถินแกะนี่ไหมแกะเม็ดกระถินเนาะจ้ะ ถุงหนึ่ง สองร้อยสี่สิบเหรียญพี่น้องถุงหนึ่งเลยจ้ะอืมประมาณโลหนึ่งจังไงล่ะถุงหนึ่งก็ขาย อืม ถ้าคนไม่มีงานไม่มีการ กะเนาะพี่น้อง ไปเก็บผักกระถินขายอืม โลละสองร้อยสี่สิบบาท หลายแห่ง เขาปลูกกันเป็นแถวพี่น้อง ปลูกกัน ลมหรือกัน น้ำเลยจ้ะพี่น้องเต็มนี่แต่ต้นกระถินเนาะจ้ะ กินปูก็กินยาก แต่ว่ามันแสบนะจ๊ะพี่น้อง
No questions. What can I say?
หน่อไม้เบิดเบิดฤดูจ้ะพี่น้อง สาวเล็กไปซองมาอีกมื้อนี่บ่มีจักหนอเลยจ้ะ
Thank you. Oh, I think she's right. Cupcakes look like you and wouldn't you like to eat?
สงสัยต้องรอ ฤดูฝนมันผ่านไปสิพี่น้อง
That's good.
สาวเล็กก็บ่ฮู้หรอกจ้ะว่าน่ะยามใดมันเป็นยามหน่อไม้เนาะจ้ะ ขับรถผ่านยามใดก็เข้าไปส่องเบิ่งนะจ้ะ
For me.
แมงวันจ้ะพี่น้อง
Oh, I don't
สองตัวพุ่น ยุ่นเข้ามาจนได้โอ้
Oh, <laughs> that was a trick shot.
เงึด
How did you do, do that again? That was a trick shot. I've never seen that one before. That shot. It bounced off the, off the floor and into the basket. Thank you. Well done. Yeah, I know. But I don't know how you did it. Do you know how you did it? Walking like that.
อืม
Oh, I'm so sorry. That's good enough.
สาวเล็กสิเว้าให้ฟังเรื่องอันล่ะ สองสามมื้อที่ผ่านมาสาวเล็กไปซื้อทุเรียนนะจ๊ะพี่น้อง ทุเรียนอันร้านเวียดนามมันเก่านั่นจ้ะ ไปกับมูนะจ๊ะ ซื้อมาคนละลูกกันพี่น้อง
Got it.
ซื้อมากับท่านแกะเถอะน้องพี่น้องเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะจ๊ะ ไปที่นี่
Always
หมูเพิ่นแกะแล้วพี่น้อง เพิ่นแกะ เพิ่นส่งอันน่ะรูปมาให้สาวเล็กเบิ่งเพิ่นบอกทุเรียนไอ้ทุเรียนเน่าว่าซั่น สาวเล็กก็หึ ซื้อบ่เคยเน่าจักเที่ยพี่น้องสาวเล็กก็เลยรีบเอาทุเรียนจากของมาแล้วก็มาพาเบิ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> สรุปพี่น้อง เน่าคือกัน <laughs> ทุเรียนเน่าจ้ะพี่น้อง มันขึ้นเน่าหน่อยพี่น้อง แกะออกมาเขียวปึงเรืองอยู่ ร้านนี้ที่อันนาไปซื้อนี่ โลนึงมัน เกือบสามร้อยมันจะพี่น้อง ต่อโลนะจ้ะ ลูกที่สาวเล็กซื้อมานี่มันสามโลกว่าจ้ะพี่น้อง อืม ก็สิเป็นพันหมดตัว พันบาทนะจ้ะพี่น้อง สาวเล็กอะ รีบเลยจ้ะพี่น้อง รีบเอาไปคืนนะจ๊ะสาวเล็กก็งึดนะจ๊ะอันน่ะเพิ่นเอาไปทิ้งนะจ๊ะกะสี่สิบกว่าเหรียญกะ เกือบพันเลยจ้ะพี่น้อง อืม เอามา สาวเล็กเอาไปคืนกะ ดีที่ว่า ใบเสร็จสาวเล็กยังเก็บไว้เนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่เก็บนี่เขาอาจสิบ่คืนให้จ้ะพี่น้อง เงินน่ะนะ สาวเล็กอันน่ะเคยเห็นคนไทย ลงอันนะ Facebook อยู่เนาะจ้ะว่า ไปซื้ออันทุเรียนร้านเวียดนามเน่า พอเอาไปคืนบ่ยอมคืนเงินนะจ้ะพี่น้องอืมสาวเล็กก็อันเลยคิดย่านคือกันนะจ้ะย่านเขาบ่คืนสาวเล็กเอาไปให้เขาเขาบอกว่า ทุเรียนมันเป็นอะไรสาวเล็กก็เปิดให้เพิ่นเบิ่งสาวเล็กว่ามันกินบ่ได้มันเป็นเหนาเพิ่นบอกว่า ทุเรียนมันมันบ่ได้เป็นอีหยังกับแบบนี้แหละจ้ะว่าซั่นเพิ่นเพิ่นบอกสาวเล็กสาวเล็กก็เลยบอกว่าบ่ฉันเคยซื้อประจำร้านเธอนี่แหละบ่เคยเป็นแบบนี้จากเทียสาวเล็กก็เลยเว้าแบบนี้เพราะว่าแบบนี้ปุ๊บเพิ่นก็เลยคืนเงินจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นคิดว่าสาวเล็กเป็นอันลูกค้าประจำเพิ่นเนาะจ้ะครั้งแรกบอกว่ามันบ่เป็นอีหยังสาวเล็กบอก มันขึ้นหนาวเขียวปึ้งเรื่องเสียกินจังไดซั่นเนาะสาวเล็กก็เลยอันน่ะเพิ่นก็คืนเงินให้สาวเล็กสาวเล็กก็เลยเอาไปซื้ออีกร้านนึงเนาะจ้ะร้านนั้นร้านอีกร้านนึงพัดว่าถือพี่น้องโลละยี่สิบสามเหรียญจ้ะพี่น้อง อืมเอาบ่แม่นบ่แม่นเว้าผิดจ้ะโลละสิบเหรียญโลละสิบเหรียญกับประมาณสองร้อยสามสิบบาทบ้านเราเนาะจ้ะต่อโลเนาะจ้ะพี่น้องสาวเล็กก็บ่ทันได้แกะให้จ้ะยังบ่ทันอยากมาจ้ะพี่น้องแซ่บจ้ะพี่น้องเบิดแล้วจ้ะ แซ่บแห้งจ้ะพี่น้อง แซ่บผักกระถินเนาะจ้ะ สาวเล็กเก็บมาบักหลายจ้ะพี่น้องสาวเล็กสิมาแกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจสาวเล็กนำได้ด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ ไปแล้วจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะสวัสดีจ้ะบายจ้ะ